มาดูช่องแพนด้าเล็กนะครับ วันนี้ผมจะมาจับคาโนกับบาริโอนิก เราจะพูดทำไมวะเราก็จับอยู่นี่ แต่ผมจะมา ทำตอนที่ เราจับพอดีนะครับ เจ้าบาริโอนิกกับ เจ้าคาโนทรอ อย่านะ โห โอเคไปแป๊บเดียวเขาสลบเลยติ่งเดียว อันนี้กินมาก่อน สองอันเลย อันนี้น่าจะไม่พอ อันนี้มันจะมาปาไปได้ไหมวะ มันเก็บได้ มันวาร์ปได้นี่คือดีเลยนะ นี่ไง ดีเลยแบบนี้ ต้องเดินไปเดินมา แบบนั้นแหละ ไวทันใจ เอายาคูณ10ใช้ไปเลยดีไหม เพราะว่าทีเล็กก็จะหาในภาพมอง โอเคกลับบ้าน เอายาคูณ10ในที่สุดก็ได้ ใช้ยาคูณ10เถอะ ทีเล็กเนี่ยมันมีน้ำห้ามเดี๋ยวเราหาเอาเองได้ แต่ตรงนั้น ไม่รู้ ก็หายหมดเลยดิ ยาวๆเลย นิด ของเราหายหมดเลยว่ะ นี่ ไป ไม่ใช่เอาตัวเราใส่ไป น้องจะพากลับบ้านยังไงอ่ะ อันว่าเราจะดักรอตรงนั้นอ่ะ แผ่นเดียวไม่มีแผ่นละ วนกลับเลย นานนะ เอาไงดีวะ จะวนถ้ากลับทางเดิมคือมันจะเร็วมากเลยนะ แต่สิ่งที่มันจะเจอคืออัลฟา เราแบบ เราอย่าไปยุ่งกับเราต้องเราอย่าตรงอะแต่ถ้าถึงตรงนั้นนะเราไม่จัดโลแล้วอะ เลี้ยวเลย เลี้ยวเลย เราน่าจะไปถึงแหละ น่าจะนะ น่าจะไม่รอดเราเล่น ขอให้ได้แปด ใส่ยาคูณ10ละ เออเจ้าบาริวอย่างนี้ได้ก่อน ชัวร์เลย นี่84ละ ต้องใส่ละ อยากคูณ10เพื่อคาโน รู้แบบนั้นเอามาตั้งนานแล้ว คาโนจอ แล้ว ตอนนั้นน่ะเจอเจ้านั่นน่ะ เจ้าบริวนิก170ถ้าให้เจ้านี่กินอ่ะเจ้านี่กินไหวอะ แป๊บเดียวร้อยเปอร์ ตัวได้เดี๋ยวหาที่คลิกเจ้าบริวนิกก่อน เช่น B A R B A ใช่ไหม นี่ บริวนิก มันขาดไม่ตัวได้เลยนะเจ้าบริวนิกอะ มันต้องกินดีกว่าทั้งสองอัน ดู ดู อานีลีอานี ดู ดู อารีอานี หวานเจี๊ยบไปสองตัวนี้ ตัวถัดไปเป้าหมายคือของเราคือทีเล็กกับ เจ้ากริฟฟิน แต่ตอนนี้ ทีเล็กวางไว้ก่อน เอาสองตัวนี้ให้ได้ก่อน เจ้าบาริโอนี้ไม่ต้องห่วง มันกินแป๊บเดียว คาโนแบบ ช้าแบบ ช้าพอๆกับเทอรีอะ พอกันอะ ดูดิกินเร็วจ้า ลดได้60แล้วแต่มิ่ง เทมมิ่งแบบเพิ่มเร็วมากเลยตอนใช้ยากด10อะ ของเจ้า คาโน่ ต่อไปบรินิกต้องรอ ทำไมมันต้องมายุ่งตรงนี้ด้วยวะ ไม่เข้าใจ เราไปได้ มันจะติดสถานะถาวรไม่ได้ โอ้ เราคือป๊อปอาย
ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟ ป๊อปอายเป็นสกิบิดี้
เอ๊ะทำไมลำโพงเราเปลี่ยนเสียงบ่อยจังวะ
ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟ ไม่กินผักขมและไม่กินผัก
ผักอะไรไม่รู้ ผักสเมกาวมั้ง โอ้ เราช้า คาโน คาโน กับอันนี้ข้อดีของมันคือเดินเร็ววิ่งเร็ว คาโนวิ่งเร็ว แล้วแต่บาเรโอนิกวิ่งเร็วกว่า แต่ damage อะ ต้องให้คาโนคาโนแรงกว่า แต่เรื่องเร็วอะ บาเรโอนิกทั้งบกทั้งน้ำอะชนะเลย ชนะเจ้าคาโนเลย ในที่สุด บาริโอนิก ก็จับเสร็จสิ้น เอาไม่ใช่น้องน้องลูก ลูกบาริโอนิก รอพี่คาโนก่อน นี่เลยนะครับ เจ้าบาริโอนิกซ์ ตัวที่ผม อยากจับ แต่ยังไม่เคย แต่เอ้ย แป๊บเดียว level up เอาไปน้องหน่อย อัพเลือดไป จะให้น้องติดทน ไปสามอันเลย240ผมอยากมี God Mode God Mode คือทำอะไรได้สบายบลือเลย มันไม่มี God Mode ขายนี่ว่ะ ฟรี เขาบอกฟรี มันสองอัน คืออะไรอ่ะ วันนี้อ่ะ เอามาสองอัน เหมือนกันทุกอย่าง มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะ จำชื่อจำไม่ได้อะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ทุกคนครับขอตัวแป๊บนึงนะครับผมขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงเดี๋ยวผมมานะครับ คุณพวกคุณดูคาโนไว้ก่อน กลับมาแล้วครับ ผมวิ่งมาวิ่งกลับ โยโย่ เราจะได้คาโนแล้วโย่ เอ้า level up ตอนไหนนี่3เวลเลย What ได้เยอะจังวะ แล้วเวลคาโนคือแบบ ฮะ เวลแบบดีด้วยอะเวลคาโน แล้วตัวเรืองแสงคือแบบมันเหมือนแบบที่อยู่ในเซิร์ฟอยู่แล้วอะครับ เรารอคาโน รอคาโนคาโนจะเสร็จแล้วคาโนจะเสร็จแล้วคาโนจะเสร็จแล้ว มาลุ้นกัน เอาดิ เสียงดนตรีแบบนี้คุ้นๆ เอาดิ อัลโลมาเหรอ นั่น เสียงดนตรีแบบนี้เหมือนภัยร้ายจะมาเนี่ย ไม่ใช่ ไว้ตามมาทำไมลูก ลืมภาษีลืมภาษี มาแล้วครับ คาโนทรอวัส เดินคู่กันสิลูก ปาริออนิกส์ นี่ คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายหน่อยเจ้าคาโนบเลนิก
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ